เชื่อไหมว่าพูดให้ฟังตรงนี้ว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะเป็นคนชอบแมวอะไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะเป็นคนที่แบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะจนโควิดทำให้ผมเห็นเสน่ห์ของแมวผมอยู่บ้านตลอดอยู่ๆก็ว่าง 2-3 เดือนอะไรเงี้ยมันก็จะมีจังหวะที่แบบตีหนึ่งผมชอบออกไปนั่งอ่านหนังสือที่ระเบียงแล้วมันจะมีแมวมันจะมาเวลาประจำเลยว่างไง ถูกไหมก็แบบวันรุ่งขึ้นก็แบบสั่งแอปซื้อสินค้าพวกไม้ตกแมวอะไรเงี้ยซื้อมา แล้วก็ขนมแมวเลีย แล้วก็ตุ๊ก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 อย่างเงี้ยแล้วก็กินไหมกินไหมประมาณ 3-4 วันมันก็ค่อยๆกระเถิบเข้ามาหาผมใช่ป่ะเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาใกล้เรื่อยๆบางคนคิดว่าไอ้นี่มันออกมาทุกวันเลยเว้ยเวลาเดิมตีหนึ่งตีสองออกมานั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยจนมันสนิทกับผมจนมันเดินมาหาจนมันเดินมาร้องขออาหารคือตอนนั้นน่ะ advance แล้วนะมีทั้งห้องน้ำแมวมีทั้งอาหารมีกระบะทรายให้มันแต่อยู่นอก